หก คูณเศษสองส่วนเจ็ด หก มีส่วนเป็นหนึ่งนะคะ เราจะนำตัวเศษคูณตัวเศษ ก็คือนำหกคูณสอง หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด เราก็เขียนแค่ส่วนเจ็ดเลยนะคะ คราวนี้ ตัวส่วนเราก็นำมาเลยค่ะ ก็คือเจ็ด ต่อไปนำหกคูณสองเท่ากับ สิบสอง คูณกันแล้วคูณกันแล้วได้เศษสิบสองส่วนเจ็ด ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนอยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ ตัวส่วนก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือตัวส่วนเป็นเจ็ดเหมือนเดิม เจ็ด คูณจำนวนใดไม่เกินสิบสอง เจ็ด คูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดแล้วนับให้ถึงสิบสองค่ะ เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า ก็คือเศษห้านั่นเอง เราก็จะได้ว่า หก คูณเศษสองส่วนเจ็ด ตอบ หนึ่ง เศษห้าส่วนเจ็ด เศษสามส่วนแปด คูณสาม สามมีส่วนเป็นหนึ่ง เราจะนำตัวเศษคูณตัวเศษนะคะ ตัวส่วนคูณตัวส่วน เราก็จะนำสามคูณสาม แปดคูณหนึ่งก็ได้แปดนะคะ เราก็จะได้ สามคูณด้วยสาม แล้วก็ส่วนแปด ทำการคูณเลข ตัวส่วนมีเพียงจำนวนเดียวก็คือแปด เราก็เขียนเหมือนเดิมเลย ต่อไปนำสามคูณสามเท่ากับ เก้า คูณกันแล้วได้เศษเก้าส่วนแปด ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ อยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ จำนวนคละมีส่วนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือมีส่วนเป็นแปด แปด คูณจำนวนใดไม่เกินเก้า แปด คูณหนึ่งเป็นแปด แปดแล้วนับให้ถึงเก้าค่ะ แปดแล้วเก้าเหลืออีก หนึ่ง ได้ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ เศษสามส่วนแปด คูณสามตอบ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนแปด เศษห้าส่วนแปด คูณสิบ สิบเป็นจำนวนนับ จำนวนนับมีส่วนเป็นหนึ่งนะคะ เราจะนำตัวเศษคูณตัวเศษ แล้วก็ตัวส่วนคูณตัวส่วน เราก็จะนำห้าคูณสิบนะคะ แปดคูณหนึ่งก็ได้แปด เราก็เขียนเลย ต่อไปทำการคูณเลขค่ะ ตัวส่วนมีเพียงตัวเดียวก็คือแปดนะคะ นำห้าคูณสิบเท่ากับ ห้าสิบ คูณกันแล้วได้เศษห้าสิบส่วนแปด เราจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยหาจำนวนมาหาร จำนวนที่หารห้าสิบและแปดได้ลงตัวที่เป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ก็คือ สอง เราจะหารด้วยสองนะคะ ห้าสิบ หารด้วยสอง แปด ก็ต้องหารด้วยสอง ต้องหารด้วยจำนวนเดียวกัน ห้าสิบ หารสอง เท่ากับ ยี่สิบห้า แปด หารด้วยสอง เท่ากับ สี่ อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำได้ เศษ ยี่สิบห้า ส่วนสี่ ตัวเศษเป็น ยี่สิบห้า ตัวส่วนเป็นสี่นะคะ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนอยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละค่ะ จำนวนคละตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือตัวส่วนเป็นสี่ สี่ คูณจำนวนใดไม่เกิน ยี่สิบห้า สี่ คูณหก เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วนับให้ถึง ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบสี่ แล้ว ยี่สิบห้า เหลืออีก หนึ่ง ก็คือเศษหนึ่งนะคะ ได้ เศษ ยี่สิบห้า ส่วนสี่ เขียนในรูปจำนวนคละได้ หก เศษหนึ่ง ส่วนสี่ จากที่โจทย์ให้มา เศษห้าส่วนแปด คูณ สิบ ตอบ หก เศษหนึ่ง ส่วนสี่ เศษยี่สิบ ส่วนสามสิบห้า คูณ สิบห้า สิบห้า เป็นจำนวนนับ จำนวนนับมีส่วนเป็นหนึ่ง เราจะนำตัวเศษคูณตัวเศษและก็ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ เราจะนำ ยี่สิบ คูณ สิบห้า แล้วก็นำ สามสิบห้า คูณ หนึ่ง สามสิบห้า คูณ หนึ่ง ก็ได้ สามสิบห้า นะคะ ตัวส่วนก็คือเหมือนเดิม ก็คือ สามสิบห้า ต่อไปนำ ยี่สิบ คูณ สิบห้า ได้ สามร้อย คูณกันแล้วได้เศษ สามร้อย ส่วน สามสิบห้า เราจะทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำโดยหาจำนวนมาคูณนะคะ อ่ะ โดยหาจำนวนมาหาร จำนวนที่หารได้ทั้ง สามร้อย และ สามสิบห้า ซึ่งเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ก็คือ ห้า สามร้อย หารด้วยห้า สามสิบห้า หารด้วยห้านะคะ หารด้วยจำนวนเดียวกัน ทำการหารเลขค่ะ สามร้อย หารห้า เท่ากับ หกสิบ สามสิบห้า หารห้า เท่ากับ เจ็ด นะคะ หารแล้วอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษหกสิบส่วนเจ็ด ซึ่งตัวเศษเป็นหกสิบ ตัวส่วนเป็นเจ็ด ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ จำนวนคละก็มีส่วนเท่าเดิมก็คือส่วนเจ็ด เราดูว่าเจ็ดคูณจำนวนใดไม่เกินหกสิบ เจ็ด คูณแปด เป็นห้าสิบหก ห้าสิบหกแล้วนับให้ถึงหกสิบค่ะ ห้าสิบหกแล้วห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีกสี่ เศษหกสิบ ส่วนเจ็ด เขียนในรูปจำนวนคละได้ว่าแปด เศษสี่ส่วนเจ็ด จากที่โจทย์ให้มา เศษยี่สิบส่วนสามสิบห้า คูณสิบห้า ตอบ แปด เศษสี่ส่วนเจ็ด เจ็ด คูณ เศษสิบหกส่วนยี่สิบเอ็ด เจ็ด เป็นจำนวนนับ จำนวนนับมีส่วนเป็นหนึ่ง เราจะนำตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ ก็คือนำเจ็ดคูณสิบหก ตัวส่วนก็คือหนึ่งคูณยี่สิบเอ็ดก็ได้ ยี่สิบเอ็ด คราวนี้เรามองดูเจ็ด กับยี่สิบเอ็ด เราสามารถตัดเลขได้ การตัดเลขก็คือหาจำนวนมาหาร นะคะ ทั้งสองจำนวนที่เป็นจำนวนเดียวกันก็คือหารเลขในใจนั่นเองก็เรียกว่าตัดเลขนะคะ จำนวนที่นำมาหารเจ็ด แล้วก็จำนวนที่นำมาหารยี่สิบเอ็ด ได้ลงตัวทั้งสองจำนวน ซึ่งเป็นจำนวนเดียวกันก็คือ เจ็ด ก็คือเจ็ดที่อยู่ในใจนะคะ เจ็ด คูณหนึ่ง เป็นเจ็ด ถ้าเขียนในรูปการหารก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ในวงเล็บที่เขียนให้ดู แล้วก็เจ็ด คูณจำนวนใดจะได้ยี่สิบเอ็ด ก็คือ เจ็ด คูณสาม เป็นยี่สิบเอ็ด ตัวหารเนี่ยเราจะอยู่ในใจ ซึ่งเป็นตัวหารที่เป็นตัวเดียวกันทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เราก็จะเรียกว่าการตัดเลข ต่อไปเราก็จะนำมาคูณกันค่ะ ก็คือนำหนึ่งคูณสิบหก ตัวส่วนมีตัวเดียวก็คือสาม เราก็นำตัวส่วนมาเลยค่ะ ก็คือสาม ต่อไปนำหนึ่งคูณสิบหกได้ สิบหก คูณกันแล้วได้เศษสิบหกส่วนสามตัวเศษเป็นสิบหกตัวส่วนเป็นสามตัวเศษมากกว่าตัวส่วนอยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะจำนวนคละตัวส่วนก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือตัวส่วนเป็นสาม สามคูณจำนวนใดไม่เกินสิบหก สามคูณห้าเป็นสิบห้า สิบห้าแล้วนับให้ถึงสิบหกค่ะ สิบห้าแล้วสิบหก ก็เหลืออีกหนึ่งนะคะ เศษสิบหก ส่วนสามเขียนในรูปจำนวนคละได้ว่าห้าเศษหนึ่งส่วนสามจากที่โจทย์ให้มาเจ็ดคูณเศษสิบหกส่วนยี่สิบเอ็ดตอบห้าเศษหนึ่งส่วนสาม สิบแปดคูณเศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่ สิบแปดเป็นจำนวนนับจำนวนนับมีส่วนเป็นหนึ่งนะคะเราจะนำตัวเศษคูณตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนคูณตัวส่วน เราจะนำสิบแปดคูณสิบสามแล้วนำหนึ่งคูณยี่สิบสี่ได้ ยี่สิบสี่คราวนี้เราดูสิบแปดกับยี่สิบสี่เราจะทำการตัดเลขนะคะจำนวนใดที่สามารถหารสิบแปดได้ลงตัวและสามารถหารยี่สิบสี่ได้ลงตัวซึ่งเป็นจำนวนเดียวกันนั่นก็คือ หก หก คูณจำนวนใดจะได้สิบแปด ก็คือหกคูณสามเป็นสิบแปดนะคะก็คือสิบแปดหารด้วยหกนั่นเองยี่สิบสี่หารด้วยหกนั่นเองซึ่งหก เศษหกส่วนหกเนี่ยจะอยู่ในใจนะคะเราจะเรียกว่าการตัดเลขต่อไปหกคูณจำนวนใดจะได้ยี่สิบสี่ หรือว่ายี่สิบสี่หารด้วยหกนั่นเองนะคะ ก็คือ หกคูณ สี่เป็นยี่สิบสี่ เราตัดเลขเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาคูณกันเลยค่ะ ก็คือนำสามคูณสิบสามตัวส่วนก็เป็นสี่ ตัวส่วนมีเพียงตัวเดียวก็นำมาเลยค่ะสี่ต่อไปนำสามคูณสิบสามค่ะสามคูณสามเป็นเก้า สามคูณหนึ่งเป็นสามได้ สามสิบเก้าคูณกันแล้วได้เศษสามสิบเก้าส่วนสี่ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนอยู่ในรูปของเศษเกินเราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ จำนวนคละมีส่วนเหมือนเดิมค่ะก็คือส่วนสี่ สี่คูณจำนวนใดไม่เกินสามสิบเก้า สี่ คูณ เก้า เป็น สามสิบหก สามสิบหก แล้วนับให้ถึง สามสิบเก้า ค่ะ สามสิบหก แล้ว สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า เหลือเศษเท่าไหร่คะ เศษสาม เศษ สามสิบเก้า ส่วนสี่ เขียนในรูปจำนวนคละได้ว่า เก้า เศษสาม ส่วนสี่ จากที่โจทย์ให้มา สิบแปด คูณ เศษ สิบสาม ส่วน ยี่สิบสี่ ตอบ เก้า เศษสาม ส่วนสี่